สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 9 มีนาคม 2566 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 8 นาฬิการ่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดสำนักส่วนราชการ และในอำเภอครั้งที่ 2 2566 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ณ หอประชุมเทพาคารวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีมหาสารคามเวลา 9 นาฬิการ่วมประชุมชี้แจงข้อตรวจพบ และข้อเสนอแนะ จากการตรวจสอบภายในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อสร้างความเข้าใจและใช้เป็นแนวทางในการทำงานสำหรับผู้ปฏิบัติงานผู้ที่เกี่ยวข้องที่ 1 มีนาคม 2566 ร่วมเป็นเกียรติ ในพิธีเปิดงานวันมหกรรมอาชีพ และนัดพบแรงงานใหญ่ สร้างงานสร้างอาชีพเมืองมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ทั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่จัดนิทรรศการและให้บริการตามภารกิจ ให้คำแนะนำข้อกฎหมายแก่ผู้ร่วมงานณห้องตักศิลาคอนเวนชั่นฮอลล์ 2 โรงแรมตักศิลาวันที่ 2 มีนาคม 2566 ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชการแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2566 ในวันเดียวกันเป็นประธานมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ลงนาม MOU ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 และรณรงค์ให้ปี 2566 เป็นปีแห่งการรณรงค์ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้มีการบูรณาการขับเคลื่อนร่วมกับสถานประกอบกิจการในพื้นที่เพาะต้นกล้า เยาวชนให้เป็นจอปอน้อยก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อกระดับให้เป็นเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาต้นแบบ1เขต1ณหอประชุมพระมิ่งเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามวันที่ 1-2 มีนาคม 2566 ร่วมโครงการเสริม สร้างวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาสำหรับข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์ พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันที่ 9 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิการ่วมประชุมคณะกรรมการสูติบัตรการแรงสารธรรมศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 1 2566 ผ่านระบบ Zoom Meeting เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดมหาสารคามรับการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ ณ พุทธศักราช 2566 รอบที่ 2 2566 จากนายวิสุทธิ์ คงสุจริต ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อติดตามภารกิจ และผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน